อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคานบ้านนะคะที่มากดทับเราสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ยังไงบ้างคะ
คือในกรณีเมื่อตีฝ้าไปแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่เห็นคานแล้วอะ
ค่ะ
เพราะงั้นก็คือจบแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปคิดว่า
อืม
แต่นี่คนที่เอามาคิดเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้อะไรทั้งหมดก็จากความคิดเขาอะ
ค่ะ
คิดว่าบนนั้นนะมันมีคานอยู่ แล้วก็คานตัวเนี้ยมาทับเขา
ค่ะ
เพราะงั้นเกิดจากความคิด
อืม ความรู้สึก ไม่ดีไม่สบายใจใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ เพราะงั้นมันก็ทำให้มีปัญหาได้
ค่ะ ดังนั้นการตีฝ้าเป็นการแก้ปัญหา
คือตีฝ้าไปแล้วเนี่ย
ของคาน ค่ะ
เมื่อเราอะไรที่เรามองไม่เห็น
ค่ะ
อะไรนั้นก็ถือว่าไม่มีแล้ว
ค่ะ และกรณีที่บางบ้านที่ความสูงค่อนข้างความสูงของบ้านเนี่ยน้อย เพดานต่ำอะค่ะ
ครับ
เอ่อ ไม่สามารถตีฝ้าได้ เราจะเลี่ยงตัวคานนี้ได้ยังไงคะอาจารย์
เออ มันไม่มีทางเลี่ยงเลย เพราะงั้นนอกจากต้องตีฝ้า
ค่ะ อืม
แล้ว แล้วบ้านไม่ควรต่ำมาก
อืม
เพราะบ้านถ้าต่ำเกินไปเนี่ย เราเดินไม่ได้นี่ถือว่ามันไม่ได้แล้ว เพราะโดยโดยประเพณี เราเดินอยู่ในบ้าน เราสูงเท่าไหร่ ความสูงของอีกชั้นหนึ่งจะต้องเท่ากับหนึ่งเท่าของตัวเรา
อืม
นะอันนี้เช่นห้องนอนไม่คิดไม่มีใครมาเกี่ยวข้องเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วความสูงโดยทั่วๆไป เขาก็มีจำกัดไว้แล้วว่า
อืม
ทั่วไปเขาต้องสูงเท่าไหร่ เพราะงั้นสูงเท่าไหร่เนี่ย โดยทั่วไปเขาจะต้องสูงกว่าสามเมตรนะ คืออย่างน้อยคือสามเมตร
อืม ค่ะ
และต้องมากกว่าสามเมตร
ค่ะ
โดยทั่วๆไป
ค่ะ
เขาก็ถือหลักแบบนี้
อืม
สามเมตรนี่ถือว่าเตี้ยแล้ว
อืม
และถ้าลงมาเป็นสองเมตรครึ่งเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของความจำยอม
อืม
ว่าเขาเขาได้สร้างบ้านเสร็จแล้ว แต่เขาจะทำอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้เขาเรียกว่าอยู่ในอยู่ในความจำยอม
อืม อาจารย์คะ ถ้าเกิด ม มันมีคานแล้วก็เพดานเราอะเตี้ยอย่างที่อาจารย์บอก เราสามารถเลี่ยง เลี่ยงตัวคานนี้ได้ไหมคะว่าถ้าตั้งโต๊ะทานข้าวก็เลี่ยงอย่าให้ไปโดนแนวคานนี้
ครับ
ก็สามารถช่วยได้ไหมคะ
คือต้องต้องปิดไปเท่านั้นเอง ตีฝ้าปิดไป
เอ่อถ้าถ้าปิดไม่ได้
ถ้าปิดไม่ได้
ถ้าปิดไม่ได้ก็เลี่ยงไม่ไปไม่ไปนั่งใต้คานแบบนี้ก็ช่วยได้ไหมคะ
อ่า ครับ ใช่ก็ต้องเลี่ยงอย่าให้หัวไปตรงกับ
หัวไปตรงกับแนวคาน
แนวทาง
แนวคานหรือว่าเป็นโต๊ะทานข้าวหรือว่าโต๊ะนั่งทำงานเราก็เลี่ยงที่จะไม่เอาโต๊ะไปวางไว้ใต้คานตรงๆอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ อ่าบางที มัน มันอยู่ในที่จำกัด
ค่ะ
ก็ขอให้เรานั่งอยู่ที่ไม่อยู่ใต้คาน
อืม
แค่นี้พอแล้ว
คือตัวเราไม่ไปโดนโดนแนวคาน
อ่าถูกต้องตัวเราไม่อยู่ใต้คาน
อืม
แค่นี้ก็พอ
อืมก็ใช้ได้
และโต๊ะ มันมีคาน ต้องปล่อยไป
ค่ะ หรือแม้กระทั่งตัวเตียงนอนก็เช่นเดียวกันใช่ไหมคะเลี่ยงแนวคาน
ครับ ถูกต้อง
ก็สามารถช่วยได้
ใช่
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ